เอ่อ Universal Group นะครับตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ งานขนส่งณปัจจุบันเนี่ย เอ่อโดยเฉลี่ยเราส่งสินค้าเดือนหนึ่งถ้านับเป็นกล่องเป็นชิ้นนะครับชิ้นข้างนอก outer box เนี่ยครับ ประมาณ ห้าถึงหก ล้าน กล่อง เราทำขนส่งเนี่ยเราไม่บอกให้ลูกค้าว่าเขาต้องการ แบบนี้แบบนี้ เรามักจะคิดของเรา ไอ้รูปแบบบริการเนี่ยเร็วกว่าลูกค้ามากกว่าลูกค้า การส่งสำเร็จหรือไม่เนี่ยลูกค้าเนี่ย คือให้สินค้าเราให้ใบกำกับเราไปให้ลูกค้าเซ็นคือใบกำกับภาษีอินวอยไปให้ลูกค้าเซ็นเป็นการพิสูจน์ว่ามีการส่งก็คือลูกค้าเซ็นมา ซึ่งมันมันมันใช้เวลาเสียเวลาบางครั้งลูกค้าอยากจะรู้ว่าของส่งไม่ส่งทางทางผมเองก็มีต้องมีพนักงานในการคอยดูแลคอยตอบคำถามอันนี้ส่งหรือยังไม่ส่งหรือยังเนี่ยครับมันเสียเวลาเสียพนักงาน ถ้าเราเอา อี พี โอ ดี มาใช้นะครับที่ ใช้เครือข่ายของ True นะครับ เราสามารถที่จะ ยืนยันได้ว่ามีการส่งเพราะว่ามันมีการบอก จุดที่ตั้ง location ว่าวันนั้นเราไปตรงนี้ถูกไหมครับเราถ่ายแม้กระทั่ง รูปสินค้าเราส่งเราถ่ายชื่อร้านได้เราถ่ายคนรับของได้เราถ่ายบิลได้ว่าเราได้ยื่นให้เขานี่ผมยกตัวอย่างประโยชน์อื่นๆที่ผมเห็นอีกนะครับก็มีเรื่องเรา control เวลารถเรา ไปถึงร้านนี้กี่โมงเราก็ตรงนั้นมันก็ช่วย เราในการดูแลได้ เครือข่ายของทาง True เนี่ยสุดยอดเราส่งของทั่วประเทศแม้แต่จุดอับพวกอำเภอเล็กๆเพราะว่าผมส่งยาด้วยผมส่งยารักษาโรคยารักษาโรคต้องส่งไปถึงไหนนะครับก็ส่งไปหมดนะครับ แต่เรื่องเรื่องของ ไอ ที นี่พี่ผมบอกว่ามันช่วยได้เยอะเพราะว่ามันเป็น center ในการ คือรวบรวมข้อมูลของเราทั้งหมดอะ ในการจัดส่งทั้งหมดอะรวบรวมข้อมูลของเราแล้วก็ ทำให้เราสามารถคือคือคือสื่อสารกันได้ด้วย สื่อสารหมายถึงกับคนรถกับหน่วยงานต่างๆกับทางเอ่อทางลูกค้าอะไรต่างๆพวกนี้ครับมันช่วยได้ช่วยได้เยอะให้เราควบคุมได้ให้เราสะดวกให้ความรวดเร็ว ให้ความแม่นยำ การนำ ระบบ ไอ ที นะครับมาใช้ใน บริษัทของเรา Universal Express Transport นะครับทำให้เราโตอย่างก้าวกระโดด ได้เยอะจริงๆนะครับ